ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกของเฮานะครับ ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ คือเป็นงานใหญ่นะครับ งานหลวงปู่นะครับ ที่วัดป่าดานวิเวกเพิ่นได้จัดงานขึ้นนะครับ เพื่อว่า <coughs> เตรียมงานนะครับ เตรียมงานก็ว่าได้ ช่วงนี้พี่น้องเฮาก็กำลังเตรียมสถานที่ตั้งโต๊ะตั้งหยังนะครับ คือตั้งโรงทานนะครับ โรงทาน ช่างไฟเพิ่นก็พร้อมนะครับ กางเต็นท์ คืองานครบรอบวันเกิดของหลวงปู่นะครับ กางเต็นท์กางหยังพี่น้องเฮานะครับ ญาติโยมก็คงจะเริ่มทยอยมาวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 นะครับ วันที่ 1 วันที่ 4 กันยายน 2567 นะครับ งานก็สิเริ่มไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มกางเต็นท์กางหยัง เตรียมการเตรียมงาน พ้อกับช่างไฟรูปหล่อ
ครับผม ช่างไฟจากนครพนม
<laughs> ช่างไฟจากนครพนมนะครับ
อันนี้ ครับ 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 ครับ
นี่ก็มาพ้อกับโรงทานของบุษบา
อีกแล้ว บุษบาอีกแล้ว
บุษบา
บ่ต้องบอก
กับทีมงานเพิ่นกับเกศโสภานะครับ เพิ่นก็มาทุกปีทุกปี สาธุนำครับพี่น้องเฮาทุกคนทุกท่านนะครับ อ้าว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดี สวัสดี
ครับผม ครับ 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 สาธุนะครับผม
ทีหลัง ทีหลัง น้ำมะนาว
อะไรก่อน เตรียมการเตรียมงานนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สิมา อันนี้หลวงพ่อก็
มื้อใดงาน
สาธุ สาธุ
3 สวดมนต์เย็นก็บอกเขาตัว
งานเริ่มวันใดก่อนหลวงพ่อ
เอ้า ก็วันที่ 3 สวดมนต์เย็น ที่ 4 ก็ตักบาตรก็เลิกกัน
ผม สาธุ สาธุครับ คือหลวงพ่อว่าหั่นล่ะ <laughs> คือหลวงพ่อว่า งานเริ่มวันที่ 3 เนี่ยหลวงพ่อเนาะ ที่ 3
พ่อทำยังไง
กันยา กันยายน 2567 นะครับ
กาแฟก็ได้
ถ่ายโดนบ่ได้หลวงพ่อก็ได้ เดี๋ยว
กาแฟแล้ว
บ่ถ่าย บ่ถ่ายเพิ่นออก บ่ให้เพิ่นออกกล้องดอก เดี๋ยวเพิ่นก็สิปล่อยวัตถุมงคล
เอา คือบ่มาเฮ็ดไฟให้หลวงตาไหว จนได้
ตุ้ม ในตุ้มได้ครับหลวงพ่อ
นี่ครับผม พี่น้อง
จะไปจ้างให้มาผู้สอง
ผมยากมาก
สาธุ สาธุครับผม
กลับบ้านบ่พระเยซู น้องน้อง น้องบัวลำบากไปบ่
นี่แหละครับพี่น้อง งานเริ่มวันที่ 3เนาะเนาะหลวงพ่อเนาะ งานเริ่มวันที่ 3สวดมนต์เย็นวันที่
สวดมนต์เย็น
3ครับผม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นิมนต์มาเนี่ยหลายหลาย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นิมนต์มาหลาย มาหลายหลายที่เนาะหลวงพ่อเนาะ
หลายทีหลายที
หลายที่ สายวัดป่าดานวิเวกนะครับผม
วัดหลวงปู่ทุย
วัดหลวงปู่ทุยวัดสันพนา
ผู้สูตรเด็กจัง
พี่น้องก็เริ่มมาหลายญาติโยมนะครับคอยทยอยมาโรงทานนี่ มาจากชลบุรีเนาะโรงใหญ่ๆนี่เนาะ
น้อง ของคุณปัญญา
ของคุณปัญญาจากจังหวัดชลบุรีนะครับบางไหนเนาะท่านมัตทายกยุทธ ท่านประยุทธ์ ท่านประยุทธ์ มาหาถามเนี่ย <laughs> สาธุสาธุ โอ้ยห่วงสิมาฮอดห่วงสิมาฮอด ยากน้ำล้านอย่าง เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง งานเริ่มวันที่ 3นะครับเด้อสวดมนต์ ตอนเย็นๆนะครับ พี่น้องเฮาญาติโยมทุกท่านนะครับ การเห็นคลิปนี้แล้วก็เรียนเชิญมาทำบุญนำกันนะครับ ไม่มีการเลี้ยไรเด้อนะครับที่วัดป่าดานวิเวกครับผม สายบุญสายท่านแท้ๆนะครับ สาธุครับ